ไม่ดี
จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอยืนจะเคีย
ที่ดีแทคลดเต็มแรง Oppo เพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท เอากลับไปเลย เฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เท่านั้นถึง ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ ที่ดีแทคลดเต็มแรง vivo เพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท เอากลับไปเลย เฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เท่านั้นถึง ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้
นี่ปลาการ์ตูนอยากเห็นบ้างอะช่วยเพื่อนเห็นยังไงดีนะ
โฟร์โมสโอเมก้าสามหกเก้าโกวันพลัสมี ดี เอช เอ ยี่สิบเจ็ดมิลลิกรัม สฟิงโกไมอิลิน
อ่าทำมันมีอายเพื่อนเห็นปลาการ์ตูนแล้ว
โฟร์โมสโอเมก้าสามหกเก้าโก
ทุกๆวัน Unilever ทำสิ่งดีๆให้สังคม ทุกๆคำ ทุกๆรอยยิ้ม ทุกๆหยด ทุกๆทรง ทุกๆการซัก ทุกๆรสชาติ ทุกๆวัน ทุกๆขวดซันซิลสร้างโอกาสให้ผู้หญิงรุ่นใหม่ ทุกๆถุงบรีสสอนให้เด็กลดขยะพลาสติก ทุกๆตัวยูทำสิ่งดีๆ Unilever
ความลงตัวของแป้งที่พิเศษที่สุด ใหม่พิซซ่าแป้งนิวยอร์กบาง นุ่ม แป้งสูตรพิเศษบางแต่นุ่ม อร่อยทุกคำที่กัดกับสามหน้าใหม่ที่
โอ๊ย จุดดำทั้งเข้มทั้งใหญ่ทั้งเยอะ
ลองการนิเย่เซรั่มยอดขายอันดับหนึ่งวิตามินซีเข้มข้น สามสิบ เท่า ช่วยลดเลือนจุดทั้งความเข้ม ขนาดและจำนวน
จุดดำดูลดเลือนใน สาม วัน
ใช้คู่ครีมหน้ายิ่งพุ่ง
การนิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
ทรัพย์สินที่เคยเป็นของเราอะอาจกลายเป็นของคนอื่น
อย่าเอารถฉันไป
Car for Cash พร้อมใช้ เขาจำนำแค่ทะเบียนรถ แต่ตัวรถจะเป็นของเรา
แล้วถ้าวันหน้าเราต้องใช้เงินอ่ะ
เรามีเงินก้อนที่สองให้ครับผม
Car for Cash พร้อมใช้ รับเงินสองก้อน เบิกง่ายผ่านไลน์มีจ่ายวันนี้มีใช้วันหน้า
ช่วยลดคราบพลัคเท่ากับช่วยลดต้นเหตุหินปูน ซิสเทมมาคิดค้นเพื่อดูแลช่องปากให้สะอาดลึกถึงร่องเหงือกนวัตกรรมช่วยขจัดคราบพลัคจากญี่ปุ่นต่อมั่นใจ ไปต่อกับ
สกอตดีปีใหม่ขออวยพรให้ สบายดีเหมือนเดิม สดชื่นเหมือนเดิม happy เหมือนเดิม เริ่มปีดีๆ ดื่มสกอตรังนกแท้ Royal Gold แล้วหรือยัง พิเศษลดสูงสุด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
แป้งชอบเตรียมพร้อม แนนชอบช้อปปิ้ง ตุนชอบเที่ยว ก็มี อี วี Station Plus ครอบคลุมทุกพื้นที่ ใช้ชีวิตแบบไหนก็สบายใจได้
ชีวิตทุกวันนี้เต็มไปด้วยบทบาทและสิ่งที่คนอื่นอยากให้เป็น แค่มีเวลากับ Moccona Trio Espresso ก็ได้สัมผัสความเข้ม ดื่มด่ำ moment เข้มๆแบบที่ชอบ Moccona Trio Espresso
สเปรย์มังคุดไมเฮอร์เบิลไมบาซิน สกัดจากเปลือกมังคุดและสมุนไพร ช่วยลดกลิ่นปากที่มีสาเหตุหนึ่งจากคราบแบคทีเรีย สเปรย์มังคุดจากเกรเทอร์ฟาร์มา
ฝาเอ็มแจกใหญ่ สะสมฝาและของพรีเมียมสุดเท่ที่ร้านใกล้บ้าน หรือรถ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฝาเอ็มแจกใหญ่ ติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ
นุ่มละมุนเกินยั้งใจไปกับช็อกโกแลต ที่จะทำให้คุณใจละลาย ลินเดอร์โดย master chef ของลินจากสวิตเซอร์แลนด์
เพราะทุกคนยังมีความฝัน Exim Bank กล้าที่จะเชื่อมั่นในทุกความฝันของคนไทย Exim Bank กล้าพัฒนาเพื่อคนไทย
เรียวมั่นใจ Nestle Pure Life ด้วย Intelligent Micro Filter กรองสะอาดทุกอณู ไม่มีรส ไม่มีกลิ่น สะอาดมากกว่าที่ตาเห็น สดชื่น Nestle Pure Life ดื่มเลย
เทพไทยแจกทองรวมมูลค่า สิบหกล้านแปดแสนบาทลุ้นหนึ่งล้านบาท หนึ่งรางวัลและ หนึ่งหมื่น บาท ยี่สิบ รางวัลทุกสัปดาห์ เพียงเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรในกล่องเทพไทย ส่งตู้ปนสิบรังสิตปทุมธานี หนึ่งสองหนึ่งสามศูนย์ หรือใส่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้า วันนี้ถึง สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เทพไทยแจกแล้ว โชคทองมูลค่า หนึ่งล้านบาทครั้งที่สี่ ผู้โชคดีคุณจำเนียนคำอุ่ม
ใช้เทพไทยมาหลายปีแล้วค่ะ ไม่เคยคิดว่าจะโชคดีได้รางวัลใหญ่ ดีใจกันทั้งบ้านเลยค่ะ
ลุ้นได้ถึง สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เมื่อก่อนลูกมักเป็นผื่นทั้งคันทั้งแดง แต่เดี๋ยวนี้ยิ้มได้แล้ว เมื่อเธอแนะนำให้ใช้ บีแพนเทนเซนซิเดิร์มครีมที่บรรเทาอาการคันภายใน สามสิบ นาที ปราศจากสเตียรอยด์พร้อมด้วยมีเทคโนโลยี Lipid Lamella บีแพนเทนเซนซิเดิร์มครีม
เอ้ยถ้าอยากทำอาหารไทยให้โอชา ใส่ผงปรุงรสหมูโอชาก็น่ากินถูกใจ โอชา โอชาอาหารไทยใช้โอชาจากตราชดา
สิวปล่อยไว้จะกลายเป็นรอยดำ
ใหม่ Garnier Bright Complete Anti Acne Serum เข้มข้นสูงถึง สี่เปอร์เซ็นต์ด้วยวิตามินซีผสาน salicylic acid ช่วยลดโอกาสการเกิดสิวถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์รอยดำดูจางลงใน เจ็ด วัน Bright Complete Anti Acne Serum
กานิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
แอบเกาแต่เราเห็น มันเกิดจากอะไรครับ
เกิดจากรังแคใช้ Head and Shoulders ที่เหนือกว่า ห้า เท่า ช่วยขจัดรังแคและความคัน
มั่นใจใกล้ได้เห็นเห็นลอง Head and Shoulders แล้วคุณจะรัก
เนื้อเนื้อเน้นเน้นแมคโดนัลล์จัดเบอร์เกอร์เนื้อให้แบบเน้นเน้นเนื้อนำเข้าจากออสเตรเลีย และชีสนิวซีแลนด์ อร่อยลงตัว เนื้อเนื้อเน้นเน้นเริ่มต้นเพียง เก้าสิบเก้า บาท ถึง สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่แมคโดนัลล์
กรมอุตุเผยวันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้ภาคเหนือและภาคอีสานจะมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคกลาง กรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ขณะที่คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรง สองถึงสาม เมตรด้วยกันนะคะ ติดตามรายละเอียดทั้งหมดได้พร้อมกันในข่าวเที่ยงช่องวันค่ะ
เครื่องปรับอากาศ Carrier save ค่าไฟแค่ใช้ Air Carrier
รถกระบะ ใครว่ามีไว้แค่ใช้งาน กล้าทำสิ่งใหม่ให้ไกลกว่า Ford Ranger Generation ใหม่ จองผ่านเว็บไซต์ Ford และโชว์รูมได้แล้ววันนี้
จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอ
นี่ ใครมาทำอะไร